아, 힘줄, 힘 줄!
เอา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 ไหล่ก็ได้ไหล่ก็ได้อู้
와, 여러분들 소리 질러!
เขาก็มีเหรอฮะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
คุณหญิงมีไหม
มีอะไร
보세요, 보여주세요.
โชว์หน่อย
ผมสู้เขาไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยตอนนี้
เหรอครับ
어, 지금은 워시의 반도 못 미친다고 하네요, 인 씨가.
แต่ฟิตนะวอฟิตมาก โชว์โชว์อีกนิดนึงไหมกล้ามอะไรเงี้ย โพสกล้ามแบบชัดๆ ให้ดูสักรูปหนึ่ง
아,
อ่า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 
아,
You guys want to see his muscle?
보고 싶어요? 보고 싶어 요?
Yes?
네.
อ่ะวู้เอ๊โอ้โห
เห็นปะตอนนี้คือจะแบบ
เห็นเห็น
เบอร์ใหญ่กว่านี้อีก
กล้ามชัดไอ้เพอเพอใหญ่กว่านะ รู้รู้รู้สึกบ้าใหญ่กว่าปะ
ตอนนี้น่าจะเริ่มย้วยแล้วฮะ
อ่า
ของผม
어, 지금 몸매가 저 때의 몸매보다.